ทุกคนมาหลังจากที่เราผ่านเนื้อหา beginner มาหมดแล้ว เรามาเจอข้อสอบที่มันปราบเซียนจริงๆกันดีกว่าครับ มา ข้อนี้เป็นหนึ่งในข้อที่ค่อนข้างยากครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจับอะไรพวกนี้ได้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นข้อนี้นะครับ ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก แต่ว่าค่อนข้างที่จะโอกาสพลาดค่อนข้างสูง นะครับ เวลาเจอข้อสอบที่มันติด root อย่างเงี้ย หน้าตาหน้าตาไม่ค่อยน่ารักอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้เริ่มจากลองเริ่มจากอะไรยากๆก่อนก็ได้ แล้วแต่คนครับเริ่มจากตรงนี้ไปตรงนี้ก็ได้ แต่แนะนำให้ทำในวงเล็บก่อน นะครับจัดการในวงเล็บก่อนให้หมด ก็จัดการตรงนี้เป็นผมผมจะจัดการตัวเยอะก่อน ค่อยไปตัวเล็กแล้วค่อยไปตัวเล็กสุดประมาณนี้ แต่ก็แล้วแต่คนครับอาจจะเริ่มจากตรงนี้ไปตรงนี้ก็ได้ คือส่วนมากโจทย์พวกนี้ครับมันจะมีจุดเชื่อมกันหลายๆอย่าง คุณเห็นในตัวข้างหน้าที่เขาให้มาไหม ตรงนี้แหละน่าจะเป็นจุดเชื่อมของโจทย์ข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละขั้นตอน เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปครับ ผมแนะนำเริ่มจากเลขเยอะๆเนอะก็งั้นผมจะเริ่มจากเลขเยอะก่อนสองยกกำลัง n พิจารณาตัวแรกก่อนครับ อันนี้เป็น solution นี่ก็คือวิธีทำมาแหละนะครับ เขียนนี้ก็ได้ เป็นผมพิจารณาตัวแรกก่อนนะครับสองร้อย ยกกำลังสามส่วน ยี่สิบสี่ยกกำลังสองส่วนสามผมแนะนำค่อยๆทำไปทีละตัว แล้วก็ค่อยไปแทนค่าเอานะครับ มันจะง่ายกว่า ไม่งงได้นะครับ อย่างเงี้ย โอเค ต่อไป แล้วก็ต่อไปครับ ด้วยความที่ สองร้อยสี่สิบแปดเนี่ย คือดูยังไงก็ไม่รู้ครับ คือมันไม่มีเลขไหนที่มันคูณกันสามตัวแล้วได้สองร้อยแปดสิบแปดแน่นอน เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เขียนเป็นรากก่อน ถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดมันเป็นรูปเลขกำลังที่เป็นรากเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้ทำเป็นรากก่อนเหมือนเดิม มันจะง่ายกว่า นะครับมันเป็นสองร้อยแปดสิบแปดเนอะส่วนด้วย ยี่สิบสี่ สาม และทีนี้ มาผมเหมือนเดิมครับ แนะนำค่อยๆทำทีละตัว แนะนำให้คิดตัวส่วนข้างบนก่อนนะครับ ลองคิดส่วนข้างบนเนาะ ก็เป็นสามเนาะสองร้อยแปดสิบแปด ทีนี้คือมันมีวิธีการหาเลขขนาดเนี่ย มันมีหลายวิธีครับ จะเป็นแผนภาพต้นไม้ก็ได้ ไม่ก็หารสั้น ส่วนตัวผมเป็นคนถนัดแบบแผนภาพต้นไม้เนาะ ก็ผมจะลองทำสองวิธีแล้วกัน ผมแนะนำถ้าเกิดจะลองจะหาง่ายๆเนี่ย แนะนำเริ่มจากเลขง่ายอย่างเช่นเลขสองนะครับ อ่าถ้าเกิดผมใช้เลขสองก็จะเป็นสองคูณกับร้อยสี่สิบสี่เนาะ ได้สองร้อยแปดสิบแปด ใช่ไหม แล้วก็ ร้อยสี่ก็คือสิบสองคูณสิบสอง เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหกคูณกับสอง หกคูณกับสองเนาะ ตรงนี้ก็เป็นสามคูณกับสองเนาะ อ่ะ แล้วทีนี้ก็ค่อยมาแยกครับว่ามีอะไรกี่ตัว ผมมีสาม หนึ่ง สอง สองตัวเนาะ แต่มีเรามีสองตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วมีสองห้าตัว ก็มาเขียนอยู่เป็นอย่างนี้ครับ ผมแนะนำให้เขียนเป็นอย่างนี้เนาะ เป็นหน้าที่สามของ สองยกกำลังห้าคูณอยู่กับสามยกกำลังสองเนาะ แนะนำให้เขียนเป็นอย่างนี้นะครับ เขียนเป็นในรูปแยกเลขยกกำลังน่าจะง่ายกว่า นะครับ แล้วก็ส่วนวิธีหนึ่งวิธีหารสั้นใช่ไหม ก็คือผมเขียนตั้งเป็นสองร้อยแปดสิบแปด ก็เหมือนเดิมครับ เริ่มจากเลขสองง่ายสุดแล้ว ก็เป็นร้อยสี่สิบสี่เนาะ อันนี้ก็หารสองเหมือนเดิมครับ เป็นเท่าไหร่ เป็น เอ่อ เท่าไหร่วะ เจ็ดสิบสองเนาะ แล้วก็หารสองเหมือนเดิมครับ เป็น สามสิบหกเนาะ อันนี้หารสองได้เหมือนเดิมครับ เป็น สิบแปดเนาะ อันนี้หารสามได้ ครับ เป็นนี้เป็น สามสามหกเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็หารสามได้เหมือนกันครับ สาม ตรงนี้เหลือสอง อ่ะ เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นแล้วมันได้เท่ากันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง เห็นไหม มันเท่ากัน มันเหมือนกันไปเลยเนี่ย เรามีสองยกกำลังห้า เรามีสองห้าตัว แล้วเราก็มี อันนี้อีกสองตัวเท่ากัน แต่แล้วแต่คนครับว่า อันไหนมันง่ายอันไหนยากก็ลองไปทำดูก็ได้ครับ แต่ผมถนัดเป็นแผนภาพต้นไม้มากกว่า โอเค เราจบกับตรงนี้ครับ เป็นสองกำลังห้า แล้วทีนี้ด้วยความที่มันเป็นรากที่สามครับ รากรากที่สามเนี่ย คือมันต้องการ ทั้งหมดสามตัวเพื่อที่จะเอาออกจากรากใช่ไหม ซึ่ง ทุกคนเห็นไหมครับ เรามีสองยกกำลังห้ากับสองยกกำลังสาม ซึ่งสองยกกำลังสามเนี่ยก็คือสามสองตัวเนาะ ซึ่ง เราเราไม่แค่สองตัวเราถอดไม่ได้ งั้นเราปล่อยตรงนี้ไว้ครับ เป็นเก้าเนาะ คูณกับเก้า ส่วนสองยกกำลังห้าเนี่ยมันมีสองห้าตัว มันก็คือสองคูณกับสอง คูณกับโอ้ยอะไรมันเด้งอ่ะคูณกับสองเนาะ แล้วนี้ก็เป็น คูณกับสองคูณกับสองซึ่งมันมีสองห้าตัว หรือไม่ผมมีพี่นึงคือผมแนะนำให้ลองเขียนแยกไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ เป็น สองยกกำลังสามคูณกับสองยกกำลังห้าซึ่งมันก็ไอ้สองยกกำลังสองเห็นไหมค่ามันจะรวมกลับไปเป็นห้าเหมือนเดิมเนาะเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ เพื่อจะได้แบบเราจะได้แยกออกเลยว่าตัวไหนถอดได้ตัวไหนถอดไม่ได้เนาะ คูณกับสามยกกำลังสอง ทีนี้ คนจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะเอาออกได้ตัวหนึ่งตอนนี้ถอดได้เป็นเหลือสองครับ และข้างในเนี่ยถอดไม่ได้แล้ว ข้างในจะเป็นสี่คูณกับเก้าเนาะก็เป็นสามสิบหก ครับแค่นี้เองประมาณนี้คือผมอยากให้ทุกคนลองแยกค่อยๆแยกทีละตัว เพื่อมันจะได้ไม่งงนะถ้าเกิดถ้าเกิดทุกคนแยกรอบเดียวไปเลยมันจะอาจจะพลาดได้ แนะนำค่อยๆแยกอะไรเป็นอย่างนี้ดีกว่า โอเคนะครับ ต่อไปเรา มาใส่ไว้อย่างนี้ โอเคเราได้นะครับตัวแรก ต่อไป เราไปตัวคิดตัวส่วนกัน ยี่สิบสี่ยกกำลังสองเนาะ ผมแนะนำเอ่อคิดข้างในก่อน ยี่สิบสี่ผมแนะนำให้ลองแยกก่อนนะครับว่าเราแยกเป็นอะไรได้บ้าง ยี่สิบสี่คือมันก็จะมีหกคูณกับสี่เนาะ แปดคูณกับสาม สิบสองคูณกับสองเนาะคือมันมีหลายตัวแต่ผมแนะนำใช้เป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ย มันเป็นทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ผมแนะนำใช้เป็นตัวนี้เนาะก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็น ของ แปดก็คือสองยกกำลังสามเนาะคูณกับสาม ตรงนี้เนาะครับเป็นอย่างนี้โอเค เราได้แล้ว และ ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าตรงนี้มันดึงได้ นี่เห็นไหมตัวนี้มันจะถอดได้นะครับนี่คือข้อดีของการแยกทีละตัวแยกว่ามันตัวไหนถอดได้ถอดไม่ได้ตรงเนี้ย ตรงนี้จะถอดเนาะอันนี้เป็นสอง เอ้ยตรงนี้เป็นสองกำลังสองนะเอ๊ะเอ้ยผมผมลืมไปมันทั้งหมดจะกำลังสองได้ไหมโทษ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  โอเคทีนี้ เราคูณเข้าไปก่อนสองยกกำลังหกเนาะคูณกับ สามยกกำลังสอง โทษโทษโทษผมดูผิดทีนี้ถ้าเกิดเราเจอเป็นอย่างเงี้ยผมแนะนำให้เอาถ้าถ้าเกิดเลขตรงข้างบนตรงนี้ครับมันเป็นเลขที่ไอตัวเนี้ยมันหารลงตัวผมแนะนำให้เอาตรงเนี้ยหารเข้าไปได้เลย อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติอันนี้เป็นแบบ สี่สองยกกำลังแปดใช่ไหมสี่มันหารแปดลงตัวครับผมแนะนำให้เอาไปหารได้เลยแล้วมันจะเหลือเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสองยกกำลังสองใช่ไหมซึ่งมันก็ตอบสี่ได้เลยมันก็เลยถอดได้เป็นสี่ได้เลย ผมก็เลย แนะนำให้ทุกคนเอาตรงเนี้ยถ้าเกิดมันหารลงตัวผมเนี่ยจับไปหารได้เลย นะครับตรงนี้มันจะเป็นมันจะเหลือเป็นสองยกกำลังสี่เนาะก็สามหารเอ่อสามหารหกได้สองเนาะเป็นเป็นสี่ ตรงนี้ เหลือเก้าเนาะโอเคเราได้ตัวเศษแล้วครับแค่นี้ ประมาณนี้ก็คือผมจะให้ทุกคนรู้ว่า ถ้าเกิดตรงนี้มันเป็นเลขที่ไอตัวข้างหน้าเนี้ยมันหารลงตัวผมแนะนำให้จับหารไปได้เลยนะครับคือถ้าเกิดจะพิสูจน์ก็ประมาณนี้ครับถ้าถ้าจะลองพิสูจน์ดูก็จะเป็น ใช่ไหมถ้าเกิดเราเขียนเป็นเลขรูปยกกำลังก็จะเป็นเท่าไหร่แปดส่วนสี่เนาะ ซึ่งมันเท่ากับ สองตัดตัดตรงนี้มันจะเหลือสองใช่ไหมซึ่งสองยกกำลังสองเท่ากับสี่อ่าประมาณนี้โอเคครับประมาณนี้นะประมาณนี้ โอเคครับเราได้ตัวเศษเรียบร้อยแล้วเราก็ย้ายตัวเศษขึ้นไปวางไว้ข้างบน อ่ะทุกคนแล้วทุกคนดูครับว่ามันตัดกันได้เนาะอย่างที่ทุกคนเห็นครับมันตัดกันได้หมดเลย ตรงนี้ตัดครับตรงนี้ตัดเนาะตรงนี้ตรงนี้มันจะเหลือหนึ่ง หนึ่งส่วนสองเนาะตอนนี้ผมเขียน รากที่สามของรูทเก้าเนี่ยตัดกับรากที่สามของสามสิบหกได้นั่นก็คือรากที่สามของรูทสี่เนาะมันจะเหลือรากที่สามของรูทสี่ เหลือสองแค่นี้ครับจบแล้วตรงนี้เป็นตัวนี้เราได้แล้ว อาจจะนานหน่อยนะครับแต่ว่าเชื่อผมค่อยๆทำก็ได้แต่ว่าถ้าในข้อสอบจริงคือจะใช้เวลาทำอะไรขนาดนี้ไม่ได้หรอก แนะนำว่าพยายามรีบๆหน่อยเวลาคำนวณอะไรก็ไม่ต้องไปนี่มากนะครับแนะนำค่อยๆคิดไปเรื่อยๆแต่ว่าเอาให้มันแม่นๆหน่อยแล้วกันประมาณนี้ โอเคครับต่อไป เราได้ตัวแรกแล้วเราตั้งไว้ก่อน โอเคต่อไปเรามาทำตัวที่สองกันนะครับก็คือตัวนี้นั่นเอง ใช่ไหม ตัวนี้ โอเคสี่ร้อยสามสิบสองผมก็คงดูออกแล้วว่ามันไม่มีเลขตัวไหนคูณกันสามตัวได้สี่ร้อยสามสิบสองเพราะงั้นผมเปลี่ยนเป็นรูปในรากของเหมือนเดิมแล้วกัน รากที่สามของสี่ร้อยสามสิบสองเนาะ ซึ่งเหมือนที่ผมบอกไปครับ เริ่มจากเลขที่ง่ายที่สุดอย่างเช่นเลขสอง มันคือสองคูณสองร้อยสิบหกใช่ไหมครับ ซึ่งสองร้อยสิบหกเนี่ยมันคือหกกำลังสามเนาะ งั้นเราก็เขียนมาแล้วเลยเป็น รากที่สามของหกยกกำลังสาม คูณกับสองเนาะ อ่ะ ทีนี้เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ย เราถ้าเกิดถ้าเกิดเราเราลองดูเราลองดูใหม่นะ ตรงเนี้ย จับไปหารปุ๊บมันจะเหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นเราสามารถถอดได้เลย ตรงนี้ก็จะเหลือเป็นหกเนาะรากที่ สามของสอง อ่าโอเค ประมาณนี้ ง่ายๆเลยครับ แล้วต่อไปก็เราก็ตัดตัดตรงนี้ครับ ตรงนี้มันตัดได้เนาะผมตัดก่อนแล้วกันเนาะตรงนี้เหลือสองเนาะ มันจะเท่ากับ หนึ่งส่วนสองรูทรากที่สามของสองครับ อ่า แล้วด้วยความที่ ข้อนี้ครับ มันติดรากข้างล่าง ข้อนี้ต้องทำการ conjugate นั่นเอง ซึ่ง ผมขออัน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 นี้อันนี้อันนี้ต้องอันนี้ต้องย้ำนิดนึง conjugate นะครับ ด้วยความที่มันเป็นรากที่สามนะมันมันด้วยความที่มันรากที่สามเนอะแล้วมันมากกว่ารากที่สองเนี่ย ปกติเวลาเรา conjugate รากที่สองใช่ไหมครับ คือเราจะเอาตัวมันเองคูณเข้าไปใช่ไหมเราจะคูณด้วย root สองเนาะ ใช่ไหมซึ่งมันจะเป็น root สองส่วนสองซึ่งอ่ะอันนี้คือรากที่สองครับ ปกติ แต่ด้วยความที่มันเป็นรากที่มากกว่ารากที่สองเนี่ย จำไว้เลยนะครับ รากที่สามสี่ห้าหกขึ้นไปเนี่ย เวลาเราจะคูณกันนะครับ เวลาเราจะ conjugate เนี่ย มันต้องคูณด้วยเลขอย่างนี้ครับ อ่ะผมเขียนดูก่อนนะ เป็นสองยกกำลังสอง คือเลขตรงเนี้ยกับเลขตรงเนี้ยบวกกันต้องได้ตรงนี้ครับ มันถึงจะถอดได้ อ่ะแล้วถ้าเกิดถามถ้าถ้าเกิดใช้เป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นหนึ่งส่วนรากที่สามของสองคูณกับ รากที่สองของสามใช่ไหม ถามว่า เออ อย่างนี้มันก็ได้เหมือนกันนี่ มันก็ได้ มันก็ได้เป็นรากที่สองของสามส่วนสองเหมือนกัน ใช่ อ่า ใช่ครับ มัน มันได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไป มันจะไปผิดในกรณีที่แบบเลขยกกำลังที่มันข้างบนตรงนี้ครับ มันไม่ใช่เลขหนึ่ง สมมุตินะครับ ถ้าเกิดเป็น อ่า หนึ่งส่วน รากที่ห้าของสองยกกำลังสามเนี้ย ถ้าเกิดสมมุติผมคูณ รากที่ห้าของสองยกกำลังสามขึ้นไปอ่ะ เห็นไหมครับ ไม่ได้แหละ ทีนี้เราก็ถอดไม่ได้ละ อ่า ลองดูนะถ้าเกิดถ้าเกิดเราคูณกลับเข้าไปมันจะเป็นหนึ่งส่วน เอ้ยไม่ใช่หนึ่งเอ่อ รากที่ห้าของแปดยกกำลังห้าเนาะ ตรงนี้เป็น ห้ายกกำลังสองยกกำลังหก เห็นไหมครับ มันถอดไม่ได้สุดท้ายมันก็ติด root อยู่ดี มันก็จะติดเป็นรากที่ห้าของ root สองแค่นั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นครับ เวลาเราจะ conjugate เข้าไปอะเลขตรงเลขที่เราจะคูณเข้าไปครับไอตัวที่เราจะคูณ conjugate เข้าไปอะเลขตรงเนี้ยกับเลขตัวเดิมของมันอะต้องบวกรวมกันเราได้ตรงนี้ มันมีวิธีพิสูจน์นะครับเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดู สาเหตุที่มันต้องเป็นอย่างนั้นครับอะลองดูนะ สมมุติ เอ่อผมต้องการให้มันถอดออกเนาะเป็น รากที่สองของสามเนี่ยคูณกับ รากที่สองยกกำลังสอง กับสามเนี่ย อ่าถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นรูปของเลขยกกำลังเนาะมันจะเป็นสองยกกำลังหนึ่งส่วนสามครับ คูณอยู่กับสองยกกำลังสองส่วนสามเนาะซึ่งถ้าเกิดเราใช้สมบัติเลขยกกำลังเรามาบวกกันเนาะเนี่ยมันจะเป็นสองยกกำลังหนึ่ง บวกสองส่วนสามซึ่งมันก็คือสองยกกำลังสามส่วนสามครับซึ่งตัดมันก็เหลือสอง มันก็เหลือหนึ่ง นี่ครับประมาณนี้อันนี้คือข้อพิสูจน์ของมันเพราะฉะนั้นจำไว้เสมอนะครับ เอ่อถ้าเกิดเราจะ conjugate ไอ้เลขยกกำลังที่มันไอ้ที่ไอ้ไม่ใช่เลขยกกำลังไอ้รากที่มันมากกว่ารากที่สองขึ้นไปเนี่ย ต้องคูณด้วยตัว ที่มันขาดไปครับเนี่ยจำนวนที่มันขาดไปซึ่งมันขาดอยู่ไหนเห็นไหม มันขาดอยู่หนึ่งเนาะถ้าเกิดเรามองปกติก็เหมือนแบบไอ้สองกำลังสามคูณกับ สามมันก็เป็นนี่แหละครับก็เป็นสองยกกำลัง สองยกกำลังสามสามเนาะซึ่งก็ตัดก็เหลือสองอยู่ดีเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็จำไว้ประมาณนี้เวลาเจอข้อสอบที่มันแบบ ราก conjugate ที่มันไม่ใช่สองขึ้นไปอะไรที่มันสองขึ้นไปประมาณนี้จะได้แก้ได้นะครับจะได้ไม่ผิดโอเคประมาณนี้ โอเคเรากลับเราเราเรากลับมาที่เนื้อหาเดิมเราก่อนเพราะฉะนั้นครับข้อนี้ผมจะต้อง conjugate เนาะตรงนี้จะเป็นสอง สามใช่ไหมผมคูณกับ สองยกกำลังสองสามเข้าไปนะครับแล้วตรงนี้เหมือนกันนะคูณทั้งเศษทั้งส่วนนะครับตรงนี้ก็จะเป็น รากที่สามของสี่เนาะส่วนซึ่งตรงนี้เจอกันมันจะเหลือสองซึ่งตรงนี้ก็เหลือสี่ นะครับก็ตรงนี้เป็นสองเนาะคูณกับตรงนี้คูณกันไปก็เหลือสองก็กลายเป็นสี่ ประมาณนี้ โอเคครับเราจบแล้วตัวนี้ จบแล้วครับปล่อยไว้ก่อนเราไม่สามารถทำอะไรมาต่อแล้วแหละ เราไปตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้เนาะ โอเคมา วแล้วข้อนี้มันไม่ได้ยากขนาดครับแต่ว่าอาจจะมึนงงได้นะเวลาทำเพราะว่าเลขมันเยอะมากจริงๆโอเคมาครับข้อนี้เหมือนเดิมเลยเหมือนที่ผมบอกไปคือด้วยความที่มันเป็นเลขเป็นร้อยแปดเนาะแล้วร้อยแปดเนี่ยมองแบบ มองไงมันก็น่าจะหาเลขคูณกันสามตัวร้อยแปดไม่น่าได้เพราะฉะนั้นผมก็เปลี่ยนเป็นรากเหมือนเดิม ของร้อยแปดเนาะ โอเคทีนี้ common sense ปกติครับร้อยแปดก็คือเก้าคูณสิบสองเนาะ ซึ่งเก้าคือสามยกกำลังสองใช่ไหม โอเคสิบสองก็คือ หกคูณกับสองเนาะสามคูณกับสอง ซึ่งเราจะดูครับเราจะมีสามทั้งหมดสามตัวใช่ไหมปึ๊บตรงนี้เรากลายเป็นสามเนาะตรงนี้สองสองตัว เราจะได้ว่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงนะครับสามเนาะตรงนี้เป็น สามยกกำลังสามคูณกับสองยกกำลังสองก็คือสี่เนาะพอเขียนไปสี่เลยแล้วกันมันถอดไม่ได้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็นี่ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วทุกคนจะเห็นเหมือนเดิมเนี่ยผมถึงบอกไงว่าทำอย่างนี้มันง่ายกว่าเห็นไหมมันจะดูง่ายเลยว่าตรงนี้มันถอดได้หรือถอดไม่ได้เนาะเพราะงั้นข้อนี้ถอดได้ครับตรงนี้เหลือเป็นสามเนาะ สามออกไปปุ๊บตรงนี้คูณกันอยู่ก็ไปคูณกับสองเนาะเป็นหก รากที่สามของสี่แค่นี้ครับจบแล้ว ไปไหนต่อไม่ได้แล้วเพราะนั้นเราก็ติดตรงนี้ไว้ครับเป็นสุดท้ายแล้วโอเคต่อไปเราเอาทุกตัวที่เราคิดเมื่อกี้ครับมาวางไว้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ผมขอเขียนเปลี่ยนนะครับว่าสองยกกำลังหนึ่งส่วนสามผมขอเปลี่ยนเป็นสองรากที่สามเนาะ หก รากที่สามของ สี่เนี่ยคือผมอยากให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นรูปที่ต่ำที่สุดก่อนนะครับสี่อ่าสี่ก็คือสองยกกำลังสองเนาะผมแนะนำ ทำเป็นอย่างนี้มันจะโอเคกว่าเชื่อผมเวลาตอนท้ายเวลาไอ้นี่มันจะเดี๋ยวเราลองทำดูครับมันจะรู้ว่าทำไม ต่อไปก็ลบอยู่กับอันนี้เนาะ แนะนำให้ทำเป็นเอ่อจำนวนเฉพาะที่ต่ำที่สุดก่อนนะครับตรงนี้ ส่วนกับสี่ ตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่เอ่ยตรงนี้จะเป็น เท่ากับเอ้ยลบดิ สามสองยกกำลังสองส่วน ส่วนสองเนาะ อ่ะแล้วทุกคนเห็นไหมครับพอสุดท้ายแล้วสุดเนี่ยทุกเห็นไหม มันจะกลับมามีจุดร่วมจุดเดียวกันครับ เห็นไหมซึ่งทุกตัวเนี่ยมันหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนี่ แล้วทุกคนสังเกตไหมตัวที่มันคูณอยู่ข้างนอกเนี่ยครับถ้าเกิดเราคูณกลับเข้าไปพวกนี้รากจะแตกหมดเลยทุกตัว เห็นไหมครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ ลองทำดูครับ โอเคงั้นเราลองเราคูณเข้าก่อนข้อนี้ผมแนะนำให้คูณเข้าก่อนนะเพราะว่าเพื่อให้รากมันแตกเนอะเพราะมันแตกรากได้หมดเลยพวกนี้ แนะนำเอามาคิดทีละตัวครับเป็นหก รากที่สามของสองยกกำลังสองเนอะคูณกับรากที่สามของสองยกกำลังสามเอ้ยรากที่สามของสองยกกำลังสองของสองอุ้ยพูดไปละโอเคทุกคนเห็นไหมครับว่าตรงเนี้ย เหมือนที่ผมบอกเลย มันจะตัดกันได้พอดีเห็นปะเพราะว่าเลขตรงเนี้ยครับที่คูณเข้าไปตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยบวกกันแล้วมันได้สามพอดีแสดงว่ามันจะถอดมาได้ตรงนี้มันจะเหลือหกคูณกับสองครับซึ่งมันเท่ากับสิบสอง อืม ต่อไปตรงนี้ รากที่สองยกกำลังสองของสาม สี่ คูณอยู่กับ เอ่อ สองเนาะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ตรงนี้บวกกันได้เลยตรงนี้ปุ๊บก็ได้เลย นะครับตรงนี้ก็จะเป็น สองส่วนสองเนาะเอ้ยสองส่วนสี่ สองส่วนสี่ตัดตัดเหลือหนึ่งส่วนสองโอเคต่อไปครับตัวสุดท้ายใช่ไหมก็จะเป็นอ่า สามสองยกกำลังสองส่วนสองคูณกับ สองสามเนาะตรงนี้จะเป็น เจอกันเหมือนเดิมตรงนี้จะเหลือสอง ส่วนสองซึ่งตัดตัดเหลือหนึ่ง โอเคเราได้แล้วใช่ไหมเราได้ตัวพวกนี้แล้ว เราเก็บไว้ แอบมันไว้ก่อน นะครับแล้วก็มาเขียนให้หมดเลยครับเราจะได้เป็นสิบสองเนาะตรงนี้เราเขียนสิบสองตรงนี้เราแค่หนึ่งส่วนสองเนาะ ลบ หนึ่ง โอเคทีนี้ด้วยความที่มันเป็นบวกลบเศษส่วนเราก็ต้องทำให้ส่วนเท่ากันเนาะด้วยความที่ทุกตัวตรงนี้ครับมันส่วนหนึ่งหมดตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งแต่ว่ามันมีตัวเดียวครับที่มันโผล่ขึ้นมาเป็นส่วนได้สอง เพราะฉะนั้นผมแนะนำก็เอ่อจับพวกนี้คูณสองเพื่อให้ส่วนมันได้ส่วนเท่ากันเนาะตรงนี้ก็จะเป็น สองเนาะเป็นยี่สิบสี่ครับลบกับหนึ่งเนาะตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องคูณสองเข้าไปเพราะมันเป็นสองแล้วเนาะ ลบกับสองเนาะซึ่งข้อนี้ก็จะได้เป็นยี่สิบเอ็ด ส่วนสองครับอ่าแค่นี้เองอ่ะถามว่าแล้วทำไมตรงนี้มันตัดกันไม่ได้ล่ะแล้วทำไมเราไม่ตัดตัดตรงนี้เป็นสิบสองไงไม่ได้ครับด้วยความที่ มันบวกลบกันอยู่ใช่ไหมมันยังไม่ใช่ก้อนเดียวกันมันจะตัดถ้าเกิดสมมติผมจะตัดนะผมต้องแบ่งเป็นอย่างนี้ครับถ้าเกิดผมจะตัด ลบหนึ่งส่วนสองเนาะ ลบสองส่วนสองซึ่งอย่างนี้ถึงจะตัดได้ตัวเนี้ยสิบสอง เหลือหนึ่งซึ่งทุกคนเห็นไหมมันจะกลับไปเท่าเดิมหมดเลย เห็นปะครับ เห็นปะข้างมันจะกลับไปเท่าเดิมเพราะฉะนั้นมันก็เลยตัดไม่ได้เนาะ ถ้าเกิดจะตัดกันได้ในกรณีที่ต่อเมื่อมันคูณกันอยู่ครับสมมุติสิบสองคูณสองเนี่ยส่วนสองใช่ไหมอย่างเงี้ยตัดกันได้เพราะมันคือก้อนเดียวกัน ถ้าเกิดเราลองทำดูมันสิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่เนอะยี่สิบสี่ส่วนสองตัดตัดก็เหลือสิบสองเหมือนกันเห็นไหม มันจะตัดได้ในกรณีที่มันเป็นคูณกันอยู่ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการตัดตัวประกอบอะครับเพราะว่าสองมันก็เป็นตัวประกอบสิบสองเนาะก็ตัดกันได้ อ่ะประมาณนี้ ครับผมก็ข้อนี้ก็ประมาณนี้ นะครับก็อาจจะดูยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดค่อยๆทำไปฝึกทำเรื่อยๆผมว่ามันไม่ได้ยากขนาดนะครับแนะนำให้ลองฝึกทำดูข้อนี้ แล้วก็อ่ะถ้าเกิดใครว่างก็ ลองทำข้อนี้ดูก็ได้ครับข้อนี้อาจจะคำตอบอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับแต่ว่า ลองทำดูก็ได้ถ้าเกิดใครอยากทำนะครับข้อนี้อาจจะ แปลกๆหน่อย ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่มีคำถามเหมือนเดิมเลยนะครับก็สามารถทักไอจีผมมาได้เลยก็ประมาณนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงว่างตอบหมด ประมาณนี้ครับขอบคุณครับโอ้คลิปนี้อย่างนานเลย มานี้ขอบคุณครับ